บัดนี้วันที่22กระกฎาคมครั้งที่83ข้าพเจ้านางสาวก,กัญทยาอมมาธรขอถวายเสียงสดสัธยาพระสูตรพระปริศลมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบุชาธรรมบุชาสังฆบุชาและอาจารยา์ปุชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาคาัคระพิ่อชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเ,เถิดอาหามสามาสำคัญความปุทุคำกวนต่างพระว,วาทีนี้ ตาค่ตเพราะว่าตาธโมธรรมังนัมสามิส <scan> ุปฏิปันโนเพราะว่าโตสาวกสังโคสังขังนัมามิอาหัรสามาสัมพุทโธสุจิรังปเรณิพุโตภูเนหิธละมานุธานิปารมีหิจติสติยาวชีวังอาหางพุทธังธรรมังสังขังสัลนะคโตปูเชมิราตนตยังธรรมังจารามิโสธินา สมันตาจักวาลเลสุอัตลักษณ์ขันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชสาสุนันโตขัสักขโมขทังสักเกามีจารุเปคิริสิคาระตะติจตัลิเกวิมานิทีเปลรเทจคาเมตารุวะนคะนิเกหะวัตุเมเคเตภุมมาจยันตุเทวาชลทรวิสเมยักคันทพนาคาติธันตาสันติเกยัางมุนีวรวาจนะสะทัโวเมสุนันตุธรรมะสวรนการอยัมพัทันตาธรรมะสวรนการอยัมพัทันตาธรรมะสวรนการอยยัมพัทันตา นโมตัสสะพวะโตัวระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพวะโตัวระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพวะโตัวระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธรรมังสลานัคฉามิทุติยมิสังคังสลานัคฉามิตติยมปิพุทธังสลานัคฉามิตติยมิิธรรมังสลานัจฉามิตติยมิสังครัง นาติเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสะจาวาเชนะสติเมโหตุสัพพธานาติเมสารนังอัญญธรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจาวเชนะสติเมโหตุสัพพธานาติเมสารนังอัญญสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจาวเชนะสติเมโหตุสัพพธา คุณทางนัมเมรัตนาภูตัสลีรัตสิตังธรรมังนัมเมรัตนาภูตัดิสติสารังสังคงนัมเมรัตนาภูตัสสุสีลทิธิเอตังนัมเมติรัตนังรัตนตยาวหังสัมมาสโมเสตตาวัตถุวิเศษสปุตตังอัโยยายยุตตาคุณายโยคะวัสสปวัตตอสุมิตายมิปิตตาเทวายถาเตหันเตเอกังวินาตัทิตะเลสัมมสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเลนจัปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทัสสะทังเวนโยหิปันติตชนะปันติ ชะเนปันปันธิตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมพิเกหิจิกะทนจุพลลัพปณียังเกสัญเจสุทุวิธิธตังกันคุณตกายะตายะนามิหิเอวะชนะตายะส,สุเวทสุ วิสุตตมปิสมุปะสะตปัสสตังมานัสิสุขสาภาษานางปุยญสิกาน,มนมามะตมุตมะปุณณภูมังทุขาปโมจานามุขาสารนังคาตานปุชาละเฮสุป,ปัละมังอภิปูชเนยังนิพา,านัสชิกิริยายุปนิสยัยอัตถังสัมมากิเลสัมมาลโสธน,นสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุประเสวนียังป,นงปนา,งา,านีหิจัปปิสารนังขามณียะเมวะตัสมหาหิตังติรัตนังพะตัมหะ ละตินทิวังคณะเนสุนศมัสมานาปูเชมัจจปิสสตังสุพสันนจิตตาตถาหนุปาลิจาริยาสัฏฐาละตาจัปุญเยนัตตถาสุกัเตนสุขีพระเวมุเตเชนัตัสสะจสัาปิสุวัติโหตุโยเจธรรมวินยมิปมาณพูโตโลกุตลาพิสมโยนิยโตสุขุชนตัสโสปนิสัยยะใจยะยะอายามเปียหนตุวัตถุตัเยปริจิตโตสุปัสสะทักการอ แปดโยจากภูมาโมหหมบุลาประกัตเถรสามังโวทุโธสุขโตวิมุตโตมารัสปาสาวินิโมจยันโตปะเพสิกเขมังเชนตังวินเนยังพุทธังวรังตังสินตานามามิโมโลกัสสะนาทันจะวินายะกันจัตเตชิตเตชยสิทธิโหตุสะพันตะลายาจวินาสเมนตุธรรมุทชโยวิยะตัสสะสัทุทเสสิโลกัสสะวิทุิสุทธิมาขังนิยานิโกธรรมะทาระทาลีสาตาวะโหสันติกาโลสุจินโน ธรรมังวรังตังสีลสานรามิโมหะปะทาลังอุปสันตะพาหังตัเตชะสเตชะสิทธิโหตุสัพพันตารายญาจวินาสเมตุสทธรรมะเสนาสุขตาโนคอยโยโลกัสสปะปุปากิเลสเชตาสันตุสยามสตินิโยเชโกจะสวาขาตธรรมโมวิธิฏังกโรติสังฆังวรรังตังสีลสานรามิพุทธานุพุทธทั้งสัมสีลัทธิจริยเตชะสเตชะสิทธิโหตุสัพพันตารายญาจวินาสเมตุก้าวนโมอาราตุสมาสังพุทธสัมมหิสีนุนโมอุตตมะธรรมสัสวาขาตเสวะเตนิทาโมมหาสกขสัตติวิสุทธสีลัทธิโินุนโมอมตายาลัทธส ยัสสาตุกังนโมโอมะกติตัสัตตาสาวัตถยัสตินโมการลปภาเวนะวิคัชนตุปัทวานนโมการนุภาเวนะสวุวติโหตุสัพทานนโมการสาัสัตเตเชนะวิธิมหิโหมิเชตวาสิบ เอวังมีสุตังเอกังสามังพระควาสเกสุวิหัลติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนัสทิงปัจมาเตหิภิคุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจโรกธาตูหิเทวตาเยภุยเยนัสนิปติตาหนติภควันตานทัฒนายาพิขุสังหันจะอาธพุจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตทาโหสิอยังโคพระควาสเกสุวิหัลติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนัสทิงปัจมาเตหิภิคุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจโรกธาตูหิเทวตา เยปุเยนะสนีปฏิตาหุนติปภควันตังทัศนายะภิกขุสังขันจายานูนะไมยะปิเยนะภะควาเตนุปสังกับเมยามาอุปสังกมิตวาภะควาตัวสติเกปัจเจกาคาทาภาเสยามาติอัคโคตตาเทวตาเสยยท้าปินามาพลาวาปุริโสสัมมัญชิตังวาภาหังภาษาเลยยะปาสาลิตังวาภาหังสัมมิเชยยะ เอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอัตตะหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตขตาเทวตาภควาตตาอภิวาเทตวาเอกมันตาทั้งสุเอกมันตานทิตาโคเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคารังอภาสิมหาสมโยปวันสมิงเทวกายาสมากตาอาตตามะอิมังธรรมมสมัยยังทักกิตาเยวยะอราชิตาสังคันเตอัตขวตา อัตโคอราเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาทั้งอภัสริตารพิกวโวสมาทาังสุจิตตังอัตโนชุกรรมการสุสารถิวเนตานิคเหตวาอินทรลียานิราขันติปันติตาอัตโคอราเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาทั้งอภัสิเชตวะขีลังเชตวะปาีดังอินทขีหลังโอหันจะไม่มีชาติจารันติสุทาวิมลาจขุมปะกาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอราเทวตาพระกวโตสันติเกอีมังคาทั้งอภัสิเยเกจิพุทธังสารนังคาเตคตาเต คาตาเสีนติคมิสันติปอาปายยภูมิปาหายามนุสังเทหังเทวกายยปริปุเรสันติเตระโคอาปะพักวาพิกุอามันเตสิเยภูยนะพิกเวทัสสุโรกธาตัวสุเทวตาสันนิปฏิตาหุติตตาทาคับตังทสนายะ พิกุสังขันจะเยปิเตพิกวีอะเฮสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานาเอตตาปะละมายวะเทวตาสนิปติตาเฮสุงเสยทาปิไมหังเอตราหิเยปิเตพิกวีพิวิสันติอนาตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานาเอตตาปะละมายวะเทวตาสนิปติตาภ วิสันติเสยทาปิไมหังเอตระหิอาจิคิามิอิพิกเวเทวกายานังนามานิคิฏตาอิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิษมิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาาษาทุกามนาสิกาโรธะภะศิามิติเอวันพันเตติโคเตภูภควาโตปจโสสรงภาควาเอตัทโวจะสิโลกัมมุุสา สิโลกมลกัสสามิย um at ah ah ัตภ at, ุมมาตัสสิตายสิตาคิริขพลังภิทตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพิโนโอทาตมมะณะสาสุทธาวิปัสันนบวราวิลาภโยกัจสเตยตวาวัฒนกปิรวัฒเวตโตอมตยิสัทสาวกเกศจเนรเตเทวกายาอภิกตนในวิชนาทพิโคเตจะอาตปมกะโลสุตตวะพุทธสสสนังเตสัมปตุลหุยานะอมนุสสนาสสะสนังอภิเกสตัมมาังมุสังสัง ทัสตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานามัตตะสุองอเปเกนตัมมัทคุ้งสิสัสสภาพุตาอาหงปาจัตสภพังอภิญ,ญายาววคิติวานาจคุมาตาโตอมันตยสาาสาานิสัทสาวภเกษสเสนละเตเทวกายาอภิกันตเตวิชนานาทพิกโวเย,ยวหังกิตติยิสามิกิราหิอนุปปสโส สัจตสาหัสายะขาภูมิมากปิตลาวทวะอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมุทธมานาอภิกรรมุภิกขูนางสมิติงว่นังชาสาหัสาเหมมาวตาอยานานาตวันิโนอิยิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมุทธมานาอภิกรรมุภิกขูนังสมิติงว่นังสาตากิลาติสหัสายะขาานาตวันิโนอิยิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมุทธมานาอภิกรรมุภิกขูนังสมิติงว่นังอิเจเตโซระ สสหัสสายยาขานานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตวันศศิโนโมลธรมนาอภิกามุภิกุณสัมมิติงวะนังเมสาพิตาเวสามิตาปัจจสตายาขานานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตวันศศิโนโมลธรมนาอภิกามุภิกุณสัมมิติงวะนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุรสันนิเวสนังผูโยนาสตัสหัสสังยาคานังปยุรุปัสสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะสังราชาทัตตารทปัะสสติคันทพานางอาิปติมหาราชเจษสิโสปุตตปิตัสสะผาโวอินทนาามาหะภารายทิมันโตชุติมันโตวันนวนโตสสิโนโมทธมนาอภิกรรมุภิภูนสมิติงวนังทิตทีนันจะสิสังราชาวีรุณโหตปัะสสติกุมพัตตานังอธิปติมหาราชเจษสิโสปุตตปิตัสสะผาโวอินทนาามาหะภารายท อภิกรรมมุภิคุณาสัมมิติงวะนังประชิมันจติส um ma. th ังราชาวีรุปคบปัะสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายสัสสิโสภุตตาปิตัสสะภาห์วอินทนามามหาภารายธรรมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสินโนมุทมมนะอภิกรรมมุภิคุณาสัมมิติงวะนังอุตตรันจะติสังราชากุเวโรตปัะสาสติยาคานางอธิปติมหาราชายสัสสิโสภุตตาปิตัสสะภาห์วอินทนามามหาภารายธรรมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสินโนมุทมมนะอภิกรรมมุภิคุณาสัมมิติงวะวะนาง ปุริมาทิสังทัตระโททิขิเนนวิรุณหกโกปชิมีนวิรุปโกกุเวโรตังทิสังจาตารโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสทาทานานาันทันระมานะอัททังสุวะเนกปิละวัทเวเตสังมายาวินโนทาสาอาคูวันจานิกาสัทถามายากรุณิภุเวเตท,ทุจวิภูสหะวิภูจะวิภูโตสหะจัทนทโนกามเสโถจอากินนุมันภุนิม มันทุจะปานาทุโอปาญโยจะเทวสุตโตจามาตาลิจิตาเสโนจักันดาโพนรโลราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพระรูสุริยาวัชสาอิเตจันเยจราชนุคันธภาสหราชุภิโมธมานาอภิกรรมโมภิกุูนาสมิติงวานังอัทคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากรมภลรสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตารัต จาจะอาคูนาคายยสัิโนเอราวันโนมานาโคโซปาคาสมีติงวานังเยนาคราเชสหัสสาหัรติทิพาธิชาปกคิวิสุทธาจักภู เวหายาสาเตวนามัชปตาจิตตลาสุปันาอิติเตสนามังอภยันตธานาคาลาชาณมาสิสุปันาโตเขมามากาสิพุทโทสันหาหิวาจหิอุปวะไหยันตานาคาสุปันาสารณมากังสุพุธังชิตาวชิระหัตเทนสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัเเตอิททมันโตยสชินโนการะกัญชามหัตสมะอสุราเททานวีคาสาววปจิติสุจิติจะปหาเรา โนมูจีสหัสตันจาลิปุตานางสเพเวโรจจนามากาสนนิตวาพลิงเซนนางราหุพัฒมุปาขโมสัมโยธานิพัันเตภิขูนางสมิติงว่านังอาโปจเทวาปัทวีจเตโชวายโยตทะขโมงวรณาวารุณาเทวาโสโมจายัสสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสิโนทเซเตหัสธากายาสเพนานตวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตะสิโนมทามนาอภิกรรมขูนางสมิติงว่านางเวทูจเทวาสหะลีจ อัสมาจัทธวียมาจันทธสุปนิสาเทวาจันทธมาคูปุระคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุระคิตานักขานิปุระคิตาวาคูมัทวราหกาวทุนังวาสโวเสะโสกโกปาลคาทุปุรินทัทโททเสติหัสดากายาสุพินานตตวินโนเอกมันโตชเชิดมันโตวันวันโตสิโนโมทมานาอภิสตาโมภิกขุนังสมิติวันอาทาคุสหภูเทวะชลามัคิสิขาลิวะอริทกาจโรชาจะอมมาปุพานิพาสิโน วัตุณาสหธรรมมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิราอาคูอาคูอาสาวเนสินโนทศเตหัศทากายาสเพนนะตวันิโนอินเทมันโตเชิดิมันโตวันนัตวะสสินโนมทมานาอภิกรรมโมภิกขุนังสมมิติงมะรังมหสมานามหสมานามนุษยมนุษสุตตมากิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวายเยจโรหิตวัส สิโนปาราคามหาปาราคาอคูเทวายาสสิโนทเสตเอหัสทากายาสเพนาราตวานิโนอิเิมันโตชุดิมันโตวันาวันตวัสสิโนโมธมานาอภิกัมมุภิฆุนาสมิติงวันังสุกากรุมาหะรุณาอคูวิคณะสาสสหโอทัตกะหิฮัปปามุคาอคูเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารากชามิสกาจายาสสิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิซับอภิวัสติทันทเซตเอหัสทากายาสเพ นานาตะว,วันนี้โนอินติมโตชุดิมันโตว,วันวันโวยาสสินโนโมทามะนาอภิกรรมมุภิคุนางสมิติวันนางเค็มิยาตุสิตายามากันท่ากาจัยยะสชินโนสัมพิตะการลามมเสถาจะโชตินามาจะอาณาะ วานิมานนรติโนอาคุอาธาคุปารนิมิตาสัสเซเตหัสทากายาสเพนานตวานิโนอิเคมันโตชิติมันโตวันาวันโตยัสสิโนมุทธมานาอภิกรรมมุพิคุณาสัมมิติวันาสันเถเตเทวนิกายาสเพนานตวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสัสสหะปวุทธชาติมัคคีลังโอกกตินัมนาสวังทะเคโมกตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภะปารามตัวจากปุตตาอิทธิมาโตสหะสังนังกุมารติโสจากโสปะคัสัมมิติวันนางสหะสภามะโรกานังมหัพมาวิตริติ ปปันโนชุติมันโตพิสมาก,กายโยยะสัสโาาิโสปัสเสธาอิสระอาโคปัจเจกัสวาสวติโนเตสันจะมามาชตโตอาคาหาริตโตบริวา,าริตโตเตจัสเพยอภิกันเตสิ้นเทเทเวสภามกเกเมมารเซนาอพิกามิกปั การหัสสะมัททิยังเอตการหัตถะพันธะราเคณพันธมตุโบสมันตาปริวาเลทะมาโวมุนจิตโกจินังอิติตาธรรมหาเสโนการหัสเซนอเปสยยปานินาตระมาหันจะสรัางกตวาเพระวังยทาปวุสโกเมโคธนายันตัวสวิชโกตัทะโสจะปัจจุทธาวติสังกุตอัวสยังวเสตันจะสับพังอภิญายาวะวิคตวะและจักขุมาตาโตอมตยิสัทธา ตโตอัมต huh e ิสัทาสาวกเกสสเนรตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมกะลุสุตว่าเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมกะลุสุตว่าพุทธัสสะสงววีตระเคหิปักกามงในสังโรมาปิอินชชยงสเพวิชีตสังฆามาภยตตายัสสิโนโมทันติสหปูเตเหตสาวกาเตชเนสุตาติ